เงย mm hmm. มันหายเงยน้อยได้จักล mm ิงเจ็กใ a ้อทเพนซิลทีแทร็เดอะแพฟทูมัมมี่ัต้องไม่ต้องเอาสมาเขียนแบบนี้ พราะนี่นี่แม่แบมไม่ยินแบมนี่ฮะมันยังเหมือนท่นี่มีสติกเกอร์อ<พ>อสติ๊กเกอร์มันอยู่ใช่แออล้วก็หดทั้งสติ๊กเกอร์ออกมีเด้สติ๊กเกอร์อยู่ทางล่งางปะมีอีกใช่ใส่สแม่ของเป็ดนะใส่แม่เป็ดโอ้ต้องแกะสติ๊กเกอร์ออกบ่แกะแล้วมาใส่ใชแกมาติดใสร็จนีอ่อันนี้มันอ่านจช่ไดมตอนนี้ how many Dragon Fries, Can y ดากอนไฟมันมีจังอ่ะมันมีจังโตหนึ่งสองสามเออสามแล้วล่ะให้หา,หามาเขียนคำตอบเส่นี้ไม่อ๋อ้มอันนี้คักบอกเจ้าวะ่ะคักแถวที่สองเมนะั้ยยังตัวหนาที่สอง er Spot อ Color the leper and that and then and then yeah and and then stick to the car ตุอตุ๊กตุ๊กแต่งละตที่นีต้องระบายสีต้องระบายสีวะแม่แม่แมม่ถกกัตมันเป็นสีเหลืองอ่าอันนี้ก็เป็นสีน้ําาแล้วก็นี้เป็นสีส้มแล้วก็นี่เป็นสีบวว ละกะละกาลลกาอันนี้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 เป็นสีน้ำตาลนอตอกแต้ม,มอ่เนี่ยตัวตัวนี้หัดตกยิ้สติกเกอร์ใส่สติกเกอร์มันอยู่ไหนทางล่างคือกันเออมันอยู่ในทางล่างอ่ะใต่คอยกายใสย่ตัวใดตัวนี้กับตัวนี้สองอันนี้ยิ้มใส่น,นี้เนี่ยบั๊บอันนี้มันอ่านจ,จะได้ Can you find the lizard track the t i d e when when you a l y when you found when you found him มันอยู่ซี่ละ่ะมันอยู่นี่หันันคานันเหนแล้วกกดป๊บปุ๊บสนนีออันนี้มันลิชาวกวาไม่ค่ะอ๋ปุ่มนี้ราคาเท่าไหร่ปุ่มนี้เออหกสิพันะหกสิบพมันเป็นแบบนี้ sticker has. To...